สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนพดลธรรมใจอุดนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอิงโค้งอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยาค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอให้ท่านได้เล่าถึงบริบทของโรงเรียนโดยคร่าวๆก่อนค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตแนะนำตัวเนาะนพดลธรรมใจอุดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอิงโค้งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งนะครับ ก็โดยบริบทของโรงเรียนบ้านอิงโค้งนะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะครับ ก็เป็นนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองจนถึงนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด ท่านแล้วก็มี ลูกจ้างนะครับที่เป็นครูอัตราจ้างแล้วก็คุณครูธุรการนักการภารโรงรวมทั้งหมดก็สิบแปด คนด้วยกันนะครับอันนี้ในบริบทของโรงเรียนบ้านอิงโค้งนะครับก็จะมีทั้งนักเรียนและคุณครูประมาณนี้ครับ
ค่ะ ในหัวข้อการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงด้านบุคลากรค่ะ ทางโรงเรียนมีปัญหาการบริหารความเสี่ยงด้านบุคลากรอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็โดยบริบทของโรงเรียนประถมศึกษาเนาะนะครับก็จะมีบริบท เรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยในเรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยที่ลักษณะคล้ายๆกันเพราะว่าในปัจจุบันนั้นสภาพปัจจุบันและปัญหาก็คือนักเรียนของโรงเรียนประถมเนี่ยจะจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับเนื่องด้วยหลายๆปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของอัตราการเกิดที่น้อยลงของของคนไทยนะครับแล้วก็เราอยู่เราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยมากขึ้น นะครับโรงเรียนประถมเนี่ยในเรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยก็จะมีเรื่องของอัตรากำลังนะครับซึ่งอัตรากำลังของเราเนี่ยของคุณครูบุคลากรในโรงเรียนเราผูกกับจำนวนนักเรียนเมื่อจำนวนนักเรียนลดลงนะครับคุณครูก็จะมีน้อยลงในสถานศึกษาแต่ภาระงานเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยไม่ได้น้อยตามไปด้วยอย่างเช่นโรงเรียนบ้านอิงโค้งนะครับมี ทั้งหมดสิบเอ็ดห้องเรียนสิบเอ็ดชั้นเรียนก็คือตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีคุณครูอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดท่านด้วยกัน นะครับ สิบเอ็ดท่านด้วยกันครบชั้นแต่คุณครูของเรานั้นเมื่อแยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับเราจะมีไม่ครบแปดกลุ่มสาระอันนั้นคือเป็นปัญหาของเราก็คือเรื่องของการบริหารงานบุคคลก็คืออัตรากำลังที่ น้อยลงตามจำนวนนักเรียนที่ลดลงนะครับแล้วก็มีคุณครูครบชั้นนะครับแต่ มีไม่ครบวิชาเอกเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
ทีนี้นะคะในการบริหารความเสี่ยงด้านบุคลากรค่ะ มีสิ่งใดบ้างคะที่สถานศึกษาของท่านทำได้ดี แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับสถานศึกษาอื่นๆได้ทำตามได้ค่ะ
ครับผมก็สิ่งที่โรงเรียนบ้านอิงโค้งทำได้ดีนะครับก็คือเรื่องของ เราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับเราขาดบุคลากร เพราะนั้นเมื่อเราขาดบุคลากรแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำสิ่งแรกเลยคือเรา วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหานอกจากของโรงเรียนเราแล้วเราก็ยังวิเคราะห์เรื่องของสังคมแวดล้อมภายนอกโดยใช้เรื่องของการ SWOT analysis อ่าทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกเราก็พบว่าชุมชนของเราเนี่ย โรงเรียนบ้านอิงโค้งมีเขตบริการอยู่ทั้งหมดหกหมู่บ้าน นะครับมีประชากรอยู่ทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นเป็นโอกาสของโรงเรียนบ้านอิงโค้งแล้วก็คิดว่าน่าทำได้ดีกว่าที่อื่นก็คือการสร้างงานสัมพันธ์ชุมชนใช้ชุมชนเป็นฐานในการขับเคลื่อนพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระดมทรัพยากรนะครับหรือว่าการใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ใช้ปราชญ์ที่มีในชุมชนเป็นคุณครูร่วมกับ โรงเรียนนะครับ ก็โรงเรียนบ้านอิงโค้งนะครับเมื่อกี้ถึงปัญหาว่าเราเราขาดคุณครูไม่ครบแปดกลุ่มสาระ โรงเรียนทำยังไงโรงเรียนก็คุยกับชุมชนคุยกับผู้ปกครองคุยกับตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาช่วยกันระดมทรัพยากรนะครับในการจัดจ้างคุณครูผู้สอนในรายวิชาสังคมศึกษาซึ่งโรงเรียนไม่มีเป็นคุณครูอัตราจ้างแล้วก็คุณครูวิทยาศาสตร์มาช่วยสอนในระดับมัธยมศึกษาเพราะนั้นเราก็ได้ส่วนนี้ครับสิ่งที่ดีกว่าที่อื่นก็คือเรื่องของภาคีเครือข่ายนะครับความเข้มแข็งของชุมชนการมีส่วนร่วมในการบริหารงานแบบ School Based Management ซึ่งก็คือเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของในทุกภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ ที่ทำได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของภาคีเครือข่ายครับในการร่วมสนับสนุนครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอ อาให้ท่านฝาก ข้อคิดให้กับนิสิตปริญญาโทค่ะ ในการบริหารความเสี่ยง ด้านบุคลากรค่ะ
ครับผมก็ข้อคิดที่จะฝากถึงน้องๆนิสิตเนาะก็คือเรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดในการบริหารงานบุคคลก็คือข้อมูล นะครับที่เราเรียกว่า data is power การมีข้อมูลก็เหมือนกับเรามีพลังนะครับเรารู้ว่าตัวเราเป็นยังไงเรารู้ว่ารอบๆสังคมเราเป็นยังไงบริบทชุมชนในโรงเรียนของเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลนะครับโดยเฉพาะข้อมูลนั้นจะต้องเป็นข้อมูลสารสนเทศที่สะท้อนความเป็นจริง ทำให้ผู้บริหารเราเนี่ยสามารถวางแผนได้ว่า ในเมื่อเราไม่มีความพร้อมเรื่องของ อัตรากำลังคนที่นักเรียนเราน้อยลงเราได้รับจัดสรรครูบุคลากรน้อยลงแต่เราจะทำยังไงล่ะถ้าเรารู้ตัวเราเองเรารู้ตัวชุมชนว่าเราจะสามารถสรรหาสิ่งที่จะมาสนับสนุนเราได้ยังไงเราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ซึ่งเป็นสารสนเทศที่สำคัญและอีกอย่างที่จะสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องของข้อมูลก็คือ เครื่องมือต่างๆในการที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอย่างเช่นความเสี่ยง งานสี่ฝ่ายซึ่งการบริหารงานบุคคลก็เป็นหนึ่งในงานสี่ฝ่ายตามภารกิจที่สปท.มอบให้กับโรงเรียนเนาะเราก็ใช้เรื่องของ ซี เอส เอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลหาจุดเด่นจุดด้อยในทุกๆเรื่องนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลจุดเด่นจุดด้อยอย่างเช่นบ้านอิงโค้งก็จุดด้อยก็คือครูไม่ครบสาระวิชาจุดเด่นของเราก็คือเรื่องของการมีภาคีเครือข่ายที่ดีมีหมู่บ้านถึงหกหมู่บ้านมีแหล่ง เรียนรู้มีปราชญ์อยู่ในชุมชนเราก็ดึงสภากำลังมาสนับสนุนมาหนุนเสริมเรื่องของการจัดการเรียนการสอนตลอดจนการแก้ปัญหาเรื่องของการบริหารงานบุคคลเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงน้องๆเนาะนะครับก็อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือมีข้อมูลที่ดีที่สะท้อนความเป็นจริงแล้วก็การใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์เรื่องของสภาพปัจจุบันและปัญหาในเรื่องของความเสี่ยงก็คือ ซี เอส เอ นั่นเองครับ
ค่ะในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ เป็นอย่างสูงค่ะในการให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ